สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พระพยอมเผยพระสงฆ์ไว้เครายาวไม่ผิดวินัยสงฆ์ถึงขั้นปาราชิกแค่ไม่สง่างามและดูไม่เรียบร้อย จากกรณีวัดบ้านคูบตำบลคูบอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมวันครบรอบวันละสังขารหลวงปู่ทองปภากโรครบรอบ2 ปีโดยได้รับความเมตตาจากพระญาณวิเศษหรือหลวงปู่สุพรรณกะนะโกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ปรากฏว่าประชาชนที่มาร่วมงานต่างพากันให้ความสนใจหลวงพ่อพรชัยพุทธสาโรเจ้าสำนักสงฆ์น้ำย้อยตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างมากเนื่องจากหลวงพ่อพรชัยจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไปจากพระสงฆ์ไทยทั่วไปเพราะท่านมีเครายาวมากโดยเครายาวถึงตักเป็นสีเงินและมัดม้วนรวมกันยาวลงมาทำให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานนี้พากันกราบไหว้ด้วยความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากและพากันขนานนามท่านหลวงพ่อพรชัยว่าหลวงปู่เคราเงินล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 16 ตุลาคม 65 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังวัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเข้าพบพระพยอมกัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเพื่อสอบถามกรณีดังกล่าวพระพยอมกล่าวว่าเรื่องของการโกนหนวดเป็นข้ออ้างที่คนโกนจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไม่โกนก็จะสบายดีทั้งแบบนี้จะเรียนว่าเป็นอจินไตยเป็นบุพกรรมเก่าของท่านที่เกิดมาจะต้องลำบากเกี่ยวกับเรื่องหนวดเคราส่วนใหญ่จะไม่มีพระไว้หนวดไว้เคราจะมีแต่พระจีนบางสำนักที่ไว้หนวดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของอจินไตยถ้าปล่อยหนวดไว้ไม่โกนแล้วรู้สึกสบายก็ปล่อยเขาไปและถ้าเป็นพระปกติไม่ควรไว้เพราะตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องละทิ้งโกนเส้นผมและกำหนดถ้ายาวห้ามเกินตามกำหนดถ้ามีเหตุจำเป็นก็ต้องละเว้นอย่าไปตำหนิติเตียนเพราะบางคนไม่รู้เรื่องบุพกรรมของเขาที่ทำให้ต้องลำบากกว่าพระท่านอื่นที่ต้องไว้หนวดเครารุงรังถ้าโกนผมโกนหนวดเรียบร้อยก็โปร่งโล่งสบายตัวถ้าปล่อยไว้ยาวแล้วอึดอัดไม่มีใครปรารถนาถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องไว้หนวดเคราก็ต้องเป็นกรณียกเว้นซึ่งในกฎของสงฆ์ถือว่าไม่ผิดแต่แค่ดูไม่เรียบร้อยชาวบ้านมองมาดูไม่ดียกตัวอย่างพระแสนองค์มีองค์เดียวที่ไว้หนวดซึ่งแต่ก่อนก็ไม่เคยมีใครไว้หนวดถึงไว้หนวดก็ไม่ผิดเข้าขั้นปาราชิกแค่แลดูไม่งามเพราะพระต้องดูดีดูสง่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ